ตักหน้าไข่
เดี๋ยวมันก็แตกไว้
เออยังล้างก่อน
ไม่ล้างครับ นี่วางเบาๆอ่ะมันโดนอะไรแตก นี่เดินอ้อมทางนี้นี่
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะ ในช่องสมัยแฮปปี้ชาแนลค่ะ วันนี้นะแม่ปูจะมา ให้ปุ๋ยชวนชมของเรานะคะ ซึ่งหน้านี้มันควรที่จะเป็นหน้าที่มีดอกสะพรั่งนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ชวนชมของเราไม่มีดอกเลย เราก็เลยจะ มาพิสูจน์ด้วยปุ๋ยนี่ค่ะ ปุ๋ยนมสดของเรานะคะ ส่วนผสมก็น้ำ10 ลิตรนะ เดี๋ยวแม่ปูจะใส่นมสดไปประมาณ1ช้อนแกงนะคะ นี่ นม1ช้อน นมยังเราเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะทุกคนเพิ่งเอามาเนาะ ก็นมก็สดอยู่ไม่มีเสียนะคะ เดี๋ยวเราจะรดต้น ชวนชมของเรานะคะ ไม่รู้ต้องรดเยอะขนาดไหนนะทุกคน ต้นนี้ราชินีพันดอกนะคะทุกคน แต่มีอยู่ประมาณ 10 ดอก อันนี้เป็นฮอลแลนด์นะคะ เสียบยอดสีขาว มาทางนี้ ทางนี้เป็นเสียบยอดดอกนี้เลยค่ะ กำลังติดตุ่มดอกอีกเยอะเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ เดี๋ยวแม่ปูจะรดให้หมดนะคะทุกคน อันนี้คือแม่ปูคือถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะว่าต้นของแม่ปูประมาณไหนแล้วแม่ปูก็ รด ทุกต้นนะคะอุ้ยทุกคน อันนี้ ยักษ์ญี่ปุ่นออกดอกด้วย นี่นะคะ ว้าย คลิปนี้พาทุกคนมาชมชวนชมของแม่ปูนะคะ เดี๋ยวถ้ามีดอกสะพรั่งหรือผลเป็นยังไง เดี๋ยวแม่ปูมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็ได้บำรุงเขาไปประมาณหนึ่งเนาะ มีมุมทางนู้น ทางนู้นก็จะเป็นต้นใหญ่นะคะ คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่กดติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ